ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซี vs เอฟเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์เวลา 2 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านเชลซี 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เกม เสมอ 5 เกม แพ้ 4 เกม ยิงประตูได้ 46 ประตู เสียประตู 32 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเอฟเวอร์ตันเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 4 เกม เสมอ 8 เกม แพ้ 5 เกม ยิงประตูได้ 17 ประตู เสียประตู 25 ประตู มาต่อกันที่ค่าเฉลี่ย status ของทั้งสองทีม เริ่มกันด้วยทางฝั่งของเชลซี ครองบอลอยู่ที่ 60%จ่ายบอล 87.3% คลีนชีต 20%โอกาสยิงประตู 80%โอกาสเสียประตู 80%มีประตูในครึ่งแรก 73%เสียประตูในครึ่งแรก 47%โอกาสมีประตู 60%โอกาสพลาดทำประตู 20%มาต่อกันที่ทางฝั่งของเอฟเวอร์ตันครองบอลอยู่ที่ 40.3%จ่ายบอล 75.3%คลีนชีต 25%โอกาสยิงประตู 62%โอกาสเสียประตู 75%มีประตูในครึ่งแรก 25%เสียประตูในครึ่งแรก 50%โอกาสมีประตู 44%โอกาสพลาดทำประตู 38%สถิติการเจอกันทั้งหมด 179 ครั้ง ทางฝั่งของเชลซี ชนะ 68 ครั้ง เสมอ 54 ครั้ง แพ้ 57 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 277 ประตู เสียประตู 255 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเอฟเวอร์ตัน ชนะ 57 ครั้ง เสมอ 54 ครั้ง แพ้ 68 ครั้ง ยิงประตูไปได้ 255 ประตู เสียประตู 277 ประตู มาต่อกันอัตราการได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเชลซี จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.60 ประตู มาต่อทางฝั่งของเอฟเวอร์ตัน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 0.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.25 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเชลซี เสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยผลสกอร์ 2-2 ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยผลสกอร์ 4-3 เสมอเบิร์นลีย์ด้วยผลสกอร์ 2-2 ชนะเลสเตอร์ด้วยผลสกอร์ 4-2 ชนะนิวคาสเซิลด้วยผลสกอร์ 3-2 มาต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเอฟเวอร์ตันผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะเบิร์นลีย์ด้วยผลสกอร์ 1-0 เสมอกับนิวคาสเซิลด้วยผลสกอร์ 1-1 แพ้บอร์นมัธด้วยผลสกอร์ 2-1 แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยผลสกอร์ 2-0 แพ้เวสต์แฮมด้วยผลสกอร์ 1-3 ต่อกันที่ผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งเชลซีลงเล่นไปทั้งหมด 30 นัด อยู่อันดับที่ 9 ของตารางคะแนนมี 44 คะแนน ชนะ 12 ครั้ง แพ้ 8 ครั้ง เสมอ 10 ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของเอฟเวอร์ตันลงเล่นไปทั้งหมด 31 นัด อยู่อันดับที่ 16 ของตารางคะแนนมี 24 คะแนน ชนะ 9 ครั้ง เสมอ 8 ครั้ง แพ้ 14 ครั้ง ค่าการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของเชลซีจะมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูจะเป็น จอร์เจเปโตรวิช กองหลัง 4 คนจะเป็น มาร์กูกูเรยา ทิอาโกซินวา เทรโวชาโลบา แอ็กเซลดิซา กองกลางตัวรับ 2 คนจะเป็น เอนโซเฟนันเดส มอยเซสไกเซ แนวรุก 3 คนจะเป็น โคนพาลเมอร์ คอเนอร์กันลาเกอร์ โนนี่มาดูเอเก กองหน้า 1 คนจะเป็น นิโคลัสแจ็กสัน ทางด้านของเอฟเวอร์ตันจะมาในแผน 4-4-1-1 ผู้รักษาประตูจะเป็น จอร์แดนพิกฟอร์ด กองหลัง 4 คนจะเป็น เชมัสโคน เจมส์ทาร์กออฟสกี้ จาราดแบรนเวต วิตาลีไมโคเลนโค กองกลาง 4 คนจะเป็น ดาไวแม็กนีล อังดราเกส เจมส์การ์เนอร์ แอชลีย์ยัง แนวรุก 2 คนจะเป็น อับดูไลดูกูเร่ โดมินิกแคลเวิร์ตเลวิน ผลงานการเจอกัน 8 ครั้งหลังสุดจบด้วยที่เชลซีชนะไป 3 ครั้ง เอฟเวอร์ตันชนะไป 3 ครั้งและเสมอกันไป 2 ครั้ง AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่เชลซีจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 3 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่เชลซีเก็บชัยชนะเหนือเอฟเวอร์ตันด้วยผลสกอร์ 2-1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับหากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ